งอกแม็กที่ไหนวะ
คนละน้อย
มาไอ้งอกเดี๋ยวกูถอนงอกมึงเองวันเนี้ยเดี๋ยวกูถอนงอกมึงเองไอ้แม็กมึงมาดิ
มาดิรีบมา
พี่กำลังไป
ดิที่หลังถ้ายังไม่มารีบพูดเลยพี่
นะมันในนี่อยู่
ระวังมัน
มา ขยับมามึงขยับมาขยับมาตรงไอเนี่ยแลนกลางขยับมาตรงแลนกลางขยับมาตรงแลนกลางเนี่ยแลนกลาง แลนกลาง
เบิกตังค์
แลนกลางนี่มึงเห็นไหมเนี่ยมึงไปไหนกันอ่ะ
ด็อกมาสองด็อกมาสองด็อกเหลือแค่สองด็อกก็หนึ่ง
จับวนจับดิวนจับดิ
มีคนไล่ยิงลุงคนนึงนะ
เออกูรอดกูถ่วงเวลาให้มึงไงมึงกดตังค์ไอ้เหี้ยอะไรชิวเกิน
ไปเจอตรงแลนกลางนี่ตรงตู้ปลามาเจอตรงตู้ปลาขยับออกมา
เฮ้ยอยู่แถวนี้หมดเลยแถวบ้านเราหมดเลยเนี่ยสองด็อกกันหนึ่ง
ให้มันตามมาให้มันตามมามึงให้มันตามมามึงให้มันตามมาให้มันตามมามันตามมาบ้าง
คันหลังเรามันเกี่ยวคันหลังเรา
มึงเอามันมึงเอามาดิมึงเอามาดิมึงกระทืบมาดิ ยิงมาดิมึงยิงมาดิยิงมาลุงรถน่ะไอ้เหี้ยคันไทยคานน่ะ
ขายไหนของพวกเราของพวกเรา เต๋อเต๋อ
วาร์ปเลย
เอาจิ๊บที่ข่าวดิ
แลนด์มาร์คพี่แลนด์มาร์คมาตกแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
เฮ้ยขยับมาแลนด์มาร์คขยับมาแลนด์มาร์คขยับมาถอยตรงนั้นถอยมาตรงรถจิ๊บมึงถอยมารถจิ๊บถอยมาตรงเพื่อนมาเล่นตรงเพื่อน
กันนะอย่าแยกกันนะ
มาเล่นตรงเพื่อนมาเล่นตรงเพื่อนมาเล่นตรงเพื่อน
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
มึงกระทืบมึงลงไปกระทืบมาดิลงไปกระทืบมาดิ
ลงมาซ้ำหน่อยมันล้มน่ะ
คนล็อกกันดิคนล็อกกันดิ
แจ็คกี้หนึ่งแคปปะ
เฟอร์เหลืองเฟอร์เหลือง
มาแล้วมันมาเติบแล้วมาเติบแล้ว
น่าประมาณสี่ครับ
มากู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 มา
ไอ้ไหนหลุดนะ
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คเยอะนะเยอะนะ
กำลังไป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 ไอ้ไหนหลุดนะไอ้ไหนหลุดนะ
แล้วเหรอลงมาเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเพื่อนวอกันมึงใครอ่ะมึงใครมึงใคร
ครับลุง
เพื่อนวอกันเธอไอ้ขวยเอ้ย
ครับลุงของหมด
แป๊บนึงนะพี่เขาลงไฟอยู่เดี๋ยวผมบอกให้
ไปร้านหรูร้านหรูร้านหรูแถวบ้านเราแถวบ้านเราเส้นพุทธ
ไฟอยู่เพื่อนลงไฟอยู่
ครับแล้วพี่ไปไม่เอาหรอก
ประมาณ4เคสใช่ปะตอนนี้3 up score หน่อย up score หน่อยตอนนี้3ประมาณ4ที่โดน ถือว่าช่วยเพื่อนได้อยู่ ใช่เหรอ2เหรอ ไม่ใช่3บอกว่าผมนับเป็น3นะเมื่อกี้นะ
ไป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 รอดใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเพื่อนเยอะ
มันยังเหลืออยู่นี่เห็นเปล่ามันยังเหลืออยู่
มันลงเราหนึ่งตรงไหนตรงไหนตรงไหนหลังตึกแดงหลังตึกแดงหลังตึกแดงเลยขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วหลังตึกแดงหลังตึกแดงไปเร็วไปเร็วไปเร็วหลังตึกแดงมามามาทุกคนมา
โอเคแรกไม่ใช่ของเราอ๋อ
มาหลังตึกแดงมาหลังตึกแดง
จีนสลายจีนสลายจีน
ต้องเซอร์
หลังตึกแดงทุกคนมาทุกคนรีบมา
เฮ้ยหน้าตึกลุงมาหน่อยเร็วหน้าตึกลุง
หน้าตึกลุงหน้าตึกลุง
ช่วยรอนหน่อย
ไอ้มึงขึ้นรถคนอื่นได้บ้างมียากันบ้างมียากันบ้างมียากันบ้าง
วนกลับมาพี่ยากันผมใช้หมดแล้ว
มาไปรอดวนกลับมาเพื่อนกำลัง
กลับมาไม่รอดวนกลับมา
พวกมันเยอะพวกมันเยอะเหมือนกันพวกมันเยอะเหมือน
หน้าตึกลุงมาหน้าตึกลุงเร็วมาหน้าตึกลุง
มันจะช่วยเคแล้วไอ้รอดโดนแล้ว
กูนะมึงลงที่เดียวกันนะเว้ยมึงอย่ามั่วนะไอ้สัตว์ลงที่เดียวกัน
พี่
ให้รอนขึ้นก่อนนะ
เออกำลังตามอยู่น้องกำลังตามอยู่
เคสอะเคสมันจะเออแล้วนะ
เพื่อนพังแล้ว
มึงเล่นมันได้พวกเราก็เยอะเหมือนกันพวกเราก็เยอะเหมือนกันมา
ระวังระวังด้วยมันจะเล่นแบบว่า
เมื่อกี้เนี่ยที่เราไฟแพ้ตรงไอ้ที่โดนอุ้มอะครับเพราะเราไปเล่นข้างล่างกันประมาณ 4-5 คนกลับไม่ทันนะครับที่เราแพ้ปะ
ปั๊ม JK เข้าปั๊ม JK เข้า
เฮ้ยเฮียมันชนจริงจังเลย
ชนเฮียจัด
เอาไปเรื่องไหนบ้าง
ปั๊ม J
เนินนะเล่นเนินเล่นเนินเล่นเนินไอ้สัตว์แต่ละตัวพวกมึงไม่รู้ความเลยเฮียตัวไอ้ตัวไอ้เด็กเฮียเล่นจัดไอ้ควายเฮีย
มันเล่นแบบชนรถให้มาชนคนด้วย
มันเล่นชนกับประตูแล้วไอ้ลงช่วยเพื่อนดิลงช่วยเพื่อนดิ
โดน
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะ
ไอเด็กเฮีย
ไม่ตายกูไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไอเตี่ยวไอเตี่ยวไอเฮียเตี่ยว JAV ไอเฮียไอเฮียเตี่ยว JAV ไอเฮียเตี่ยว JAV
อยู่ลงคลองสนอแล้วหันหน้าไปสนอ คลองสนอหันหน้าไปหลังสนอไปเหินระเบิด
เล่นที่เดียวกันเล่นที่เดียวกันไอเฮียเตี่ยว JAV
ใจเย็นนะใจเย็นนะเพื่อนเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน
ไปข้างหลังหน่อย
ไอเฮียเตี่ยว JAV
นี่บ้านกูนี่เองกูนี่เองกูนี่เอง
นี่หน่อยมึงปิดตัวชุบตรงนี้หน่อยมึงถีบคนนึง
ฟ้ามาชุบฟ้ามาชุบฟ้าแล้ว
ไม่อยากกันไม่มีสัตว์
มาชุบฟ้าแล้ว
พวกเราน้อยกว่าวะ
ไอ้แก่ไอ้ควาย
ไอ้ที่เราน้อยไอ้สัตว์ไปเล่นกันตรงนู้นเยอะเกิน
ทั้งชุบทั้งอีโมโคตรโหด
อย่าติดเล่นเดี๋ยววันนี้อย่าติดเล่นอย่าติด AV
ยิงหน่อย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 
เอาตัวนี้ก่อนมันจะหมดเอามันตัวนี้ก่อนทำควยเลยทำควยเลย
ไอเฮียเตี่ยว JAV
มาไม่ได้สนับมันตึงเลย
เฮีย
ไล่ไอ้เหี้ย
ขนาดมึงยังเล่นไม่มีเชิงอยู่เลยไอ้สัตว์มึงมาให้กูกับมันนี่มากูกับมันนี่กูกับมันนี่ไอ้ควายมึงตายไปแล้วเหรอ เล่นเป็นมาสนับอ่ะมึงอย่าตีเลยกูว่ามึงไปหาเล่นอย่างอื่นดีกว่าแก่เอ้ย
เหี้ยโดนเพื่อนตีสัตว์
อยู่แล้วมึงไม่รู้อะไรเลยนะ
โง่
ไอ้งอกมึงเป็นเหี้ยอะไรตัวเลียไอ้สัตว์มึงจะมาเลียไอ้งอกเหรอไอ้สัตว์ฮะมึงจะมาเลียไอ้งอก
ชุบน้าผีคนนึงใครชุบน้าผี
ไอ้เหี้ยสัตว์มึงจะมาเลียไอ้งอกเหรอไอ้เหี้ยเฮ้ยมันจะหมดแล้วพี่ตัวชุบมาหน่อยดิ
ไม่หมดได้ ไอ้วายชุบนะ เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยว
ไอ้สัตว์จะรอเลียไอ้งอกแล้วมาเอาดิมันจะเลียไอ้งอกไหนดิ มันจะเลียไอ้งอก
มึงจะเอาใครไว้เวทหรอ
มึงจะเลียไอ้งอกเหรอไอ้สัตว์มึงจะเลียไอ้เหี้ยงอกเหรอ มึงจะเลียไอ้เหี้ยงอกเหรอไอ้สัตว์
อะไรเลียอะไรมึงเลียอะไร
จะเลียไอ้งอกเหรอ
มึงสั่งลูกน้องอุ้มเร็วบอล
พี่นะผีนะผีนะผีหอหน่อยหอหน่อยหอหน่อยเร็วเร็ว
เลียไอ้งอกแล้วห่อมันห่อมันให้หมดห่อมันให้หมด
คนละน้อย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 
งอกแม็กที่ไหนวะ
คนละน้อย
มาไอ้งอกเดี๋ยวกูถอนงอกมึงเองวันเนี้ยเดี๋ยวกูถอนงอกมึงเองไอ้แม็กมึงมานี่ เดี๋ยวกูถอนงอกมึง
ห่อเปนะ
เอามันไปหมดเด้เอาไปหมด
ไปเลยเปพี่หอยแล้วน้อง
ถอนงอกมาเองไอ้แม็กเดี๋ยวกูถอนงอกมาเอง เอาไปหมดดิ
ตกมันเยอะแยะจะมาห่อ
เลยห่อเลยห่อเลยห่อเป้ไอ้สายฟ้าสายฟ้าห่อสายฟ้า
ขอไปเปารถหน่อย
กำลังห่ออยู่
มึงห่อก่อนได้ไหม
มึงจะเลียไอ้งอกเหรอไอ้สัตว์มึงจะเลียไอ้เหี้ยงอกไหม เฮ้ยห่อให้หมดดิห่อให้หมดห่อให้หมด ออกไปเราก็ได้อยู่ด้วยกันสองคนแล้ว
คนละน้อยคนละน้อยคนละน้อย
แรกมึงปากดีแน่เดี๋ยวกูจะถอนงอกมึงเองเอาวันเนี้ยนะ มันเวลาของมึงแล้ว ถอนงอกมึงงอกหลายรอบแล้วกูเห็นหลายรอบหลายทีแล้วแอปไม่หยุด มาเดี๋ยวอยากให้กลัวร่างนี้มาคุยกับมึงเดี๋ยวกูตัดมืองอก ได้ศพ20 บวกมันหมดแล้วมันไม่ไหวหรอกไอ้งอกอ่ะ